ซึ่งพอมาถึงทุกคนดู โอ้โห คนเต็มร้านเลยอ่ะทุกคนไม่มีที่เลยเมื่อกี้ลงไปถามแล้ว ร้านเขียนว่า
ร้านหยุด
ร้านหยุด ไหนร้านหยุด เออพี่ไปดิ อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยเอาแล้ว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  หนูกลัว พี่แน่ใจปะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะนี่ทุกคนคะคิดถึงไหมคะจะบอกว่าวันนี้เราจะทำ vlog กันอีกแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าทำ vlog คือเดี๋ยวนี้เราแบบไปที่สถานที่เลย หรือว่าขึ้นรถเลยอย่างเงี้ยเปิดคลิป ไม่เห็นมีแต่งหน้าให้ดูเลย ได้ข่าววันนี้จะแต่งหน้าไปหัวหินกันบอกเลยว่า วันนี้เป็น one day trip เหมือนเดิมนะคะทุกคน ใครคิดถึงฟลุ๊คไป vlog บ้างไหนบอกสิว่าไปเที่ยวอย่างเดียวเลย หรือว่าแต่งหน้าแบบ how to หรือว่าแต่งหน้าด้วยไปเที่ยวด้วยในคลิปเดียวกันหรือใครอยากมีอะไรให้ฟลุ๊คใหม่ๆแบบว่าอุ๊ยคอนเทนต์นี้น่าจะทำนะอะไรเงี้ยเสนอมาได้นะคะทุกคนแบบเม้นคุยกันได้ฟลุ๊คก็เคยไปปรานบุรีแล้วแต่หัวหินนะน่าจะเคยไปแค่วานานาวาไอสวนน้ำแต่ว่าไม่เคยไปเที่ยวแบบจังหวัดหัวหินไม่ใช่จังหวัดสิ เริ่มลงรองพื้นนะคะนี่ แต่ว่าวันนี้ก็จริงๆก็วางแผนไว้เรียบร้อยนะคะว่าจะไปไหนบ้างแต่ยังไม่บอกค่ะเหมือนเนี้ยเหมือนซีรีส์เหมือนละครอะไรจะไม่เฉลยคนดูไปว่าจะไปไหนเดี๋ยวไปโผล่ที่นั่นเลยให้ทุกคนเห็นว่าแบบอ๋อมาที่นี่นะคะที่แรกที่2ที่3แต่คือตอนเนี้ยใช้เย็นกลับของจริงมีจริงไหมเพราะว่านัดรถตู้อ่ะ11 โมงตอนเนี้ย11 โมงค่ะเพิ่งตื่นอาบน้ำแต่งหน้านะคะ บอกว่างานพี่แคร์สนุกมากทุกคนวันเกิดพี่แคร์นะฮะคือฟลุ๊คอะจะบอกว่าเอาเปลี่ยนเรื่องหรอคือจะบอกว่าฟลุ๊คชอบเข้าเซเว่นแล้วก็ไปดูพวกแบบว่าอายไลเนอร์มาคาร่าคือชอบซื้อของในเซเว่นมาใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะรู้ว่าฟลุ๊คเนี่ยเป็นคนชอบดินสอเขียนคิ้วแบบดินสอมากเพราะว่าโครงก่อนแล้วตามด้วยฝุ่นถมใช่ป่ะและล่าสุดนี่ขออนุญาตแกะตรงนี้เลยนะฮะฟลุ๊คไปซื้อนี้มาค่ะโบอิดใบน้องชายจริงๆใช้อยู่แล้วโปรสลิมบาร์สีอาร์บาร์ฟลุ๊คใช้อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ฟลุ๊คไปเจอสีนี้มาที่ขายในเซเว่นคือ Natural Brow ค่ะทุกคนนี่คือปกติเราก็จะคิดว่าของเซเว่นมันจะมี4 9 5 9 6 9อะไรเงี้ยแต่บอกแล้วของน้องชายราคาเขาจะโดดออกไปหมดเลยเพราะ packaging เขาอะคือแบบ มันไม่ได้แบบซองหรือแบบอันที่มันง่ายๆมันดูมีความดูดิ luxury มีความแบบเนื้อปะดูสินี่ทุกคนมาในรูปแบบสองหัวนะด้านหนึ่งเป็นแบบว่าไว้เกลี่ยไว้ blend นะคะแบบนี้ก็อีกด้านหนึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้วแบบนี้หัวเรียวเล็กแหลมเปียวนะฮะ ฟลุ๊คพูดเสมอว่าคนที่ฝึกเขียนคิ้วหรืออะไรเงี้ยควรเริ่มจากดินสอที่เป็นแบบหัวแหลมๆอะไรแบบเนี้ยก่อนนะฮะมันจะแบบว่าเขียนง่ายมากๆเพราะเห็นปะสีมันไม่ได้แบบว่าอุ๊ยน้ำตาลหรืออะไรนะมันมีความแบบเป็นสีที่เข้ากับสีผมแบบว่าคนเอเชียเพราะผมเรามันไม่ได้ดำสนิทเนาะแบบมันจะมีความเป็นประกายประกายน้ำตาลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกว่าจะเอาฝุ่นมาถมนะฮะแต่ว่าไม่ต้องละฟลุ๊คลืมไปว่าฟลุ๊คมี Ash Brown อยู่แต่ว่าสภาพมันอาจจะเหลือแบบไม่กี่อย่างนะฮะเพราะว่าหัวหางหายหมดแล้วนี่เราก็จะเอาหัวนะฮะที่เป็นสี Ash Brown นะฮะมาลง ทุกคนเอาดีๆอย่าล้อเล่น ไม่ก็ทุกคนคะตอนนี้คิวเสร็จแล้วนะคะประมาณนี้นะคะนี่เราขอแบบเอาสีเป็นเกลี่ยๆนิดนึงเห็นไหมว่าสีจะไม่ได้ดำสนิทแต่ว่ามันเข้ากับสีผมมากๆแล้วก็เป็นโทนที่แบบว่าไม่ดูแข็งดูดุจนเกินไปแบบสีกำลังดีฟลุ๊คชอบมากๆนะคะประมาณนี้เลยมีขายที่เซเว่นนะคะสีเดียวเนี่ยมีขายที่เซเว่นนะคะราคา169 บาทแต่สีอื่นๆเนี่ยมันมีครบนะไม่ใช่ว่ามีแค่ Ash Brown กับ Natural Brown จริงมีสีเยอะมากที่เหมาะกับสีผมแบบว่าคนทำสีเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะคะ Ash Brown นะคะเหมาะคนผมสีเข้มๆหรือแบบว่าผมสีเทาๆอย่างฟลุ๊คเนี่ยก็ใช้ Ash Brown ได้เหมือนกันหรือจะเป็น Copper Brown นะคะก็มีเหมือนกันแบบคนที่แบบโทนผมแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยใครชอบสว่างๆนะคะนี่ Golden Brown หรือใครที่แบบว่าเข้มมาหน่อยอะไรเงี้ยก็คือ Cherry Brown นะคะก็คือสีอื่นๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าจะซื้อได้ที่ไหนบ้างซื้อได้ตรงนี้เลยนะคะนี่ที่ฟลุ๊คขึ้นไปบนหน้าจอนะนี่สามารถไปซื้อได้เลยนะคะส่วนสี Natural Brown นะคะมีขายที่ 7-Eleven นะคะ ช่วยคะเราไปกรีดอายไลเนอร์นะคะนี่ค่ะบริมาน้องชัดเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นอายไลเนอร์ที่ติดใน favorite เครื่องสำอางของฟลุ๊คด้วยนะครับมันจะเขียนง่ายแล้วดำสนิทสุดๆนะคือกรีดแล้วจบเลยนะคะนี่ เราสามารถ control ให้มันแบบเป็นทรงได้แล้วคนที่มือสั่นๆตอนปลายๆเนี่ยมันจะมีความแบบนิดนึงใช่แต่เนี้ยหัวมันจะมีความแบบเป็นทรงอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ control ง่ายแบบว่าแค่มือแบบว่าไม่ต้องแบบว่านิ่งมากก็สามารถแบบไปได้แล้วอ่ะนึกออกปะแล้วก็นี่นะคะที่เซเว่นก็มีขายเหมือนกันนะคะนี่149 บาทนะคะ Brow It นะคะ High Technique Duo Liner นะคือมันมาพร้อมกับอะไรทุกคนนี่ inline จ้าใครที่แบบว่าเอ้ยตาลอยๆนี่เติมให้เต็มนะคะนี่เคยป่ะที่แบบอย่างเงี้ย อะไรอยู่เงี้ยแต่ว่าเนี้ยไม่นะเพราะมันเนื้อมันนุ่มมากๆนะคะทุกคน พอจะเติมแป้งฟลุ๊คกะล่อนเองนะคะนี่ ขออนุญาตไปเฉดโดน shading หน่อยมาเจอกันตอนเสร็จนะคะทุกคนไม่ได้ไม่ทันแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคนไฟไหม้สุดๆแล้วไปเจอกันหัวหินแล้วค่ะทุกคน เย้ทุกคนเราอยู่กันที่ไหนอะ เฮ้ยที่ไหนอะดูไม่ออกเลยอะ
ตอนนี้เราอยู่กันที
หัวหินหัว่หิน หัวหินเป็นถิ่นมีหอย อะไรนะ
หัวหินเป็นถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอย
หัวหินมีหอย ทุกคนเขาบอกว่ามาหัวหินเนี่ยต้องมาเช็คอินที่สถานีหัวหินก่อนและสามารถยืนถ่ายตอนที่รถไฟมาได้ด้วยนะคะไม่ได้ไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะทุกคนเราจะถ่ายรูปกันแบบว่าเรามาถึงหัวหินแล้วอ่ะเริ่ม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ดีดี แบบว่าเดินสับๆตรงรางรถไฟละกันแล้วเดี๋ยวให้ background เป็นรถกำลังขับมาเรื่อยๆไม่ได้
ไม่ได้
เป็นรันเวย์มากนะคะก็คือใครมาหัวหินก็อย่าลืมมาที่สถานีรถไฟหัวหินก่อนเนาะเพราะมันน่ารักมากๆมันมีความเป็นแบบเก่าๆที่มีความแบบคลาสสิกแบบว่าน่าแบบมาเดินถ่ายรูปได้แล้วก็ไม่ร้อนนะไม่รู้เป็นทุกวันไหมคุณนี่เย็นมากโอเคเราต้องขอ move แล้วทุกคนเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันนะเดี๋ยวจะไป ไม่บอกทำอะไร
ฟูกรถไฟมาแล้วขึ้นก่อน เร็ว
Supposed to be a boyfriend, but it's a chore. Why you fucking rude? I know you wanna make it, but why does that make you cool? I tell her you don't love her and you couldn't make it, dude. Cause you don't.
ทุกคนคะตอนนี้เราจะไปเอ๊ะยังไม่บอกแล้วกันว่าไปทำอะไรแต่ว่าตอนนี้มาลงตรงที่ หัวหินซอย61นะคะทุกคนเป็นทางลงหาดหลักเลยนะคะแล้วเราก็จะไป ไม่บอกนะคะไปดูกันเองว่าจะทำอะไร สิ่งที่เราจะทำวันนี้คือ ขี่ม้าขี่ม้าไม่ได้ขี่ถ่ายรูปนะเพราะว่าเดี๋ยว คือตอนนี้จะบอกเลยว่าน้ำทะเลน่ากลัวมากวันนี้ลมมันแรงไม่มีแดดเลยอะ พี่ดอกพี่ดอกทุกคนคะเราไม่ได้บอกเลยวันนี้เรามาหัวหินกันมีใครมาบ้างนะคะมีฟลุ๊คนะคะ <laughs> มาน
น้องซีค่ะ
ชื่อจริงนามสกุลน่ะ
พันธพรกลางสุพรรณ
อาลีฟค่ะ
ตาจ้า
เมฆครับ เอ้ยแก๊งเดิมนี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามาจะดีดใครนะคะวันนี้ <laughs> เวลามาขี่ม้าที่หัวหินเนี่ยมันมี2ราคาใช่ไหมคุณพี่ขึ้นถ่ายรูปเท่าไหร่
50 บาท
50 บาทแล้วถ้าขี่ไปด้วยล่ะ
20 400 บาท
20 นาที20 นาที400 บาทนะคะ
ฟุกนม
ทุกคนคะนี่ฟุกอยู่กับน้องฮิวดาโก้นะคะนี่หล่อสุดๆจะหาเมียหาให้ได้แบบนี้รู้ไหมฮิวเฮ้ยสามี
พี่เอามายิงค่ะ
อันนี้แฟนหนูอันนี้แฟนหนู จับมือกัน
มาขอทีนึง
君の虜になってしまえば。
วงการบันเทิงอะนะ
ทุกคนเดินแล้วว่าเฮ้ย ฮิวดาโก้ฮิวดาโก้ หาย พี่ไปดิอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยเอาแล้ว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  หนูกลัว พี่ตาพี่ตา พี่ตาถือ เขาห้ามเสียงดังทุกคนไม่เสียงดังแล้ว ถ้าเสียงดังโดนดีดแน่พี่แน่ใจปะเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามาจะดีดใครนะคะวันนี้ <laughs> พี่ดีนะหนูทำมาทั้งตัวหลายล้านนะหนูเจ็บนะ
เก่งมากเลยอ่ะ ฉันสงสารม้าตัวไหนหรือปะตัวลิฟต์ม้าเจ็บหลังอะ อาชี
น้องหนักจนปล่อย ทุกคนคะนี่เสร็จแล้วนะเธอจะบอกว่าตอนช็อตเราน่ากลัวมากคือแบบคือเหมือนม้ามันเป็นอะไรไม่รู้มันเหมือนแบบกลัวๆวิ่งแบบมันจะดีดๆมันจะแบบ
กลัวกระเทยดิ
ไม่ได้กลัวกระเทยมาพี่เราเขาหยิบอาวุธที่ไว้ตีมันอะไอ้แส้แล้วม้ามันตกใจกลัวแส้แล้วมันเหมือนจะดีดๆเราตกแบบคือใจหายเลยยื่นกล้องให้พี่ตาพี่ตาเอากล้องไปเลยคือกลัวมากทุกคนคือฟูตอนนั้นคือฟูคิดแต่ว่าถ้าตกไปดีนะวันนี้ใส่เกงขายาวไงก็ไม่น่าจะถลอกแต่ขอคิดท่าหน่อยว่าจะลงท่าไหนไม่งั้นตูดแตกแน่ก็คือนี่คิดว่าขี่ม้าก็ได้เป็นจุดอีกที่หนึ่งที่ว่าควรจะต้องมาเช็คอินหัวหินว่ามาขี่ม้าถ่ายรูปลงโซเชียลอวดไปอีกที่หนึ่งที่ควรจะต้องมาเช็คอินนะคะหาดหัวหินนะคะ
ตอนนี้เลย
นี่เราว่าวันนี้เราสวยเธอว่าวันนี้เราสวยปะ
สวยนะแต่สวยที่สุดคือคิ้ว
แล้วเราไม่สวยหรอ
เออ
คิ้วสวยหรอ
อืม
ใช่วันนี้คิ้วสวยเพราะว่านี่ค่ะทุกคนฟลุ๊คเขียนคิ้วด้วย Pro Slim Brow Pencil ของบริตบายน้องชัดนะฮะสีที่เขียนวันนี้คือสี Natural Brow ค่ะทุกคนนี่สวยมากถ้าดูดิเขียนตั้งแต่บ้านอะติดแน่นทนนานกันน้ำกันเหงื่อด้วยค่ะทุกคนแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยมันจะแบบไม่จางลงไปหรือไม่หลุดง่ายนะคะนี่หุยเธอคิ้วสวยจริงนะวันนี้ถึงว่าเธอจูงมือเราไม่หยุดเลยเมื่อกี้ ทุกคนคะคือฟลุ๊ค search ใช่ไหมว่าร้านไหนที่แบบควรจะต้องมาถ้ามาเห็นต้องมาร้านนั้นเจ๊กเปียกเจ๊กเปียกเจ๊กเปียกสักร้านหนึ่งซึ่งพอมาถึงทุกคนดูโอ้โห คนเต็มร้านเลยค่ะทุกคนไม่มีที่เลยเมื่อกี้ลงไปถามแล้วก็คือเต็มนะแล้วก็มีคิวด้วยมันน่ะเราก็ไม่สามารถรอได้ค่ะเพราะว่าเราก็รีบด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนว่าร้านไหนที่แบบมาหัวหินต้องมานะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าอร่อยไหมเดี๋ยวขอหาก่อนนะคะได้ร้านใหม่แล้วนะคะชื่อร้านว่าชาวเลค่ะแล้วเลยก็ถึงแล้วนะคะ
วางลง
ร้านเขียนว่า
ร้าน
ร้านหยุด ชื่อใหม่ร้านหยุด ก็คือต้องเปลี่ยนร้านอีกแล้วค่ะทุกคน
แล้วในนี้ก็ไม่เขียนไว้ว่าร้านหยุด
A few moments later.
ก็ได้ร้านใหม่เป็นร้านที่3นะชื่อร้านว่าเจ๊เขียวแห่งหัวหินมาดูกันว่าร้านเจ๊เขียวจะเป็นยังไงเนาะมันเนาะทุกคนนะคะ เราอยู่กันที่ร้านเจ๊เขียว เธอพูดได้ดีเธอ ทุกคนคะหิวมากเลยค่ะตอนนี้สั่งข้าวไปแล้วค่ะแต่ข้าวยังไม่มาค่ะทุกคนในรอข้าวอยู่นะคะร้านเจ๊เขียว
ตัวใหญ่มาก จ้างอ่ะ เออเออ เออ เออนี่
ทุกคนคะยังไงถึงบ้านแล้วน้องเมย์เหนื่อยมาก จะบอกว่าวันนี้จริงๆอ่ะแผนเราอ่ะมันก็นั่นแหละมันมีจริงๆอ่ะมันมีแผนด้วยหลายอย่างว่าจะไปไหนว่าแต่ทำไมน้องเมฆเวลากระเทยกับเวลาปกติมันไม่เท่ากันไงนัดออกจากบ้านอ่ะคือ7 โมงแต่กระเทยล้อหมุนบ่ายโมงไปหัวหินอ่ะมัน2
บ่ายโมง
ชั่วโมงกว่าๆเนาะสรุปคือใช้เวลาเดินทางอ่ะ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
อ่ะไหนเล่าดีวันนี้หลับบนรถไหนเล่าหน่อยมันเกิดอะไรก็ถึง4 ชั่วโมง
ตอนขาไปอ่ะรถมันเยอะมากแล้วมันเป็นวันเสาร์ด้วยแล้วตรงถนนพระรามสองอ่ะเขาทำถนนด้วยทำให้ตรงนั้นน่ะติดนานมากติดจนไปถึงทางเข้าราชบุรี
อ่า อ่า อ๋อ อ๋อ พอกลับไปถึงนู่นอ่ะมัน4 โมงกว่าเราอยู่ตรงลานรถไฟอ่ะ5 โมงเอาแล้วไงเพราะว่าฟลุ๊คจะไปขี่ม้าเนี่ยปิด6
5:16
โมง
ใช่
เดี๋ยวจะไปกินเจ๊กเปียกอะไรอีกแล้วก็วนกลับมา
อ่า
Memory House มาถ่ายรูปที่คาเฟ่
คาเฟ่อีกแล้วก็ไปตลาดโต้รุ่ง
แล้วก็ไปเดินตลาดโต้รุ่ง
ใน plan วางไว้หมด
สรุปคือในแผนน่ะ
ไปร้านเจ๊เปียก
ยังเปียกไปเราจะไปปุ๊บจะไปเต็มไปร้านชาวเล
เต็ม เลย
เต็ม
ไม่ได้เต็มชาวเลปิด
ปิดทะเลปิด
ตอนเราอยู่ร้านเจ๊เปียกอะฟ้าเริ่มมืดแล้วเพราะว่า
เจ๊เปียกเจ๊เปียกไม่ใช่
เอาไม่ใช่เจ๊เปียก
เจ๊เขียว
เออเจ๊เขียวฟ้าเริ่มมืดแล้วเพราะเหมือนฝนกำลังจะตก
แล้วไม่นานทันใดฝนก็ตกนะคะทีนี้
ตก
Memory House เนี่ยไปไม่ทันเพราะว่าปิด
เพราะมันเริ่มปิด 6 โมง
ตลาดโต้รุ่งก็คือไปไม่ได้เพราะว่าฝนตกกระเทยก็เลยได้ไปแค่สถานีรถไฟ
ฝนตก ไป
ขี่ม้าแล้วก็ร้านเจ๊เขียวแต่ขอนิดนึงนะแบบอันนี้ไม่ได้อะไรแอบผิดหวังตอนขี่ม้านิดนึง
ขี่ม้าร้านเจ๊เขียว อ่า
เขาบอกว่า20 นาทีอ่ะ400เราไม่ติดเรื่องราคาเราก็เต็มที่ว่าจะไปกะจะไปแบบว่าไปด้วยกันแต่กลายเป็นว่าเราตีวันผิดแหละวันนี้มันวันเสาร์ไงแล้วคนเต็มหาดหมดเลยถ่ายรูปไม่ได้อะไรด้วยแล้วพอเราจะรู้ช็อตรวมม้ากันอ่ะเหมือนม้าบางตัวดีดอะไรเงี้ยไปถึงปุ๊บเขาดึงกลับก่อนแบบคือเหมือนทุกคนมันแยกกันหมดเลยกลายแบบว่าสลวนแล้วก็แบบทุกอย่างคือแบบไอ้นี่หมดเลยอะไรเงี้ย
ครับ เออ หาดคนอะไรด้วย เราพอตอนอยู่บนม้าต่างคนก็ต่างแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้ก็อะไร ไม่อะไร
ก็เมามอยกินข้าวต่างจังหวัด
ซึ่งจะบอกว่าวันนี้ทั้งวันแต่งหน้าตั้งแต่ 10 โมงคิ้วไม่หลุดเลยอ่ะคิ้วสวยแค่ไหนอ่ะ
สวยมากแกวันนี้แกสวยมากตอนอยู่บนม้า
พวกแกเวอร์คิ้วนะคะใช้นี่ค่ะโปรซิม Brow Pencil สี Natural Brow มีขายที่เซเว่น169 บาทอ่ะพูดตรงนะว่าแพ็กเกจเขาอะแก
ดูดี
นี่ ใช่มันมีความแบบลงทุนความอะไรแล้วคุณภาพเขาดีเนื้อเขาเนียนนุ่มมากส่งราคา169 บาทนะที่วางขายที่เซเว่นคือสีเดียวใครอยากได้สีอื่นมีขายที่ตรงนี้ได้เลยค่ะวันหน้าจอไปซื้อได้เลยใครอยากได้สีไหน
ไปตำได้
ใช่ ผมสีไหนก็มีคิ้วสีนั้นแล้ววันนี้บอกเลยว่าอายไลเนอร์คือดำสนิทแบบไม่มีแบบหลุด
ก็ ไม่มีหลุดไม่มีหลุด
ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเพราะว่าอะไรนี่ค่ะ Brow It นะคะ High Technique Duo Eyeliner อายไลเนอร์ยังไงไหนเล่า
อะไรเนอร์ก็สวยไม่ไหวหรอกดำไม่แพ้
ดำสนิท High Technique Duo Eyeliner ของ Brow It นะคะทุกคนด้านหนึ่งคือเป็นอายไลเนอร์นี่อย่างงี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งอายไลเนอร์มีมาให้ด้วย
พร้อมในหนึ่งแท่ง
อันเนี้ยเนื้อนุ่มมาก
อืม
119 บาทหาได้ซื้อที่เซเว่นหรือใครแบบว่าไม่อยากไปเซเว่นอยากไปช้อปปิ้งเลยก็คือมีอีกหลายที่นี่ที่ขึ้นตรงนี้เลยไปได้หมดเลยมีหมดทุก่ที่นะคะนั่นแหละทุกคนก็ประมาณนั้นสำหรับใครที่แบบอยากไปหัวหินก็ไปสิอยากไปก็ไป
อืม อ่ะ ใช ก็ลงอ่ะ
อยากไปก็ไป
เออ
ก็ไปสิใครที่เป็นคนของหัวหินเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอุ้ยฟลุ๊คยังไปไม่คุ้มควรจะต้องไปที่นั่นที่นี่ที่นู่นที่ไหนเม้นบอก
เม้นมา
และใครที่อยากให้เราไปจังหวัดไหนอีกก็เม้นบอกได้เหมือนกันว่าแบบเราจะไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ดูถึงตรงนี้ส่วนใครที่กอขอแช่งให้ท้องเสียนะคะทุกคน
เม้นมาได้ รอด
ได้เจ้านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่นี่ไม่กด subscribe ช่องนี้มากถึงไม่กดกระดิ่งเก่งๆเป็นกำลังใจน้องฟูด้วยค่ะสวัสดีผู้ขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบาย